สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวขนหัวลุกที่ไม่ได้อยู่ในจอภาพยนตร์ แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในกองถ่ายหนังผีระดับลำดับ ถ้าพูดถึงหนังผีคลาสสิกยุค 80 ชื่อของ Poltergeist หรือผีหลอกวิญญาณหลอนต้องติดอันดับต้นๆ แน่นอนครับ หนังเรื่องนี้เขียนบทและอำนวยการสร้างโดยสตีเวน สปิลเบิร์กที่ทำรายได้ถล่มทลาย แต่สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่ความน่ากลัวในหนังครับ แต่เป็นคำสาปที่ฆ่าชีวิตนักแสดงในเรื่องไปทีละคน จนกลายเป็นตำนาน The Poltergeist Curse เรื่องราวโศกนาฏกรรมเริ่มขึ้นหลังจากหนังภาคแรกเข้าฉายได้ไม่นาน โดมินิก ดันน์ นักแสดงสาววัย 22 ปีที่รับบทเป็นพี่สาวคนโต ถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายและบีบคอจนเสียชีวิตที่หน้าบ้านของเธอเอง ข่าวนี้สร้างความช็อกให้กับคนทั้งกองถ่าย แต่ที่สะเทือนใจคนทั่วโลกที่สุด คือกรณีของน้องเฮเทอร์ โอรูร์ก เด็กน้อยหน้าตาน่ารักเจ้าของบทแครอนแอนที่เป็นมาสคอตของหนัง น้องเฮเทอร์แสดงมาตั้งแต่ภาค 1 จนถึงภาค 3 แต่ก่อนที่หนังภาค 3 จะปิดกล้องสมบูรณ์ น้องป่วยกระทันหัน และเสียชีวิตด้วยภาวะลำไส้อุดตัน และติดเชื้อในกระแสเลือด ด้วยวัยเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น การจากไปของนักแสดงหลักถึงสองคนในเวลาไล่เลี่ยกัน รวมถึงนักแสดงสมทบอีกสองท่านคือจูเลียน เบคและวิลแซมสันที่เสียชีวิตจากโรคประจำตัวในช่วงถ่ายทำภาคต่อทำให้ข่าวลือเรื่องคำสาปแพร่สะพัดไปทั่ว แล้วสาเหตุของคำสาปนี้มาจากไหนครับ ชาวเน็ตและแฟนหนังต่างพุ่งเป้าไปที่ฉากไคลแม็กซ์ในภาคแรกครับ ฉากที่แม่อย่างโจเบธวิลเลียมส์ตกลงไปในสระน้ำโคลนที่กำลังก่อสร้าง และมีโครงกระดูกผีโผล่ขึ้นมารุมถึงเธอ นักแสดงสาวโจเบธวิลเลียมส์ได้ออกมาเปิดเผยความจริงที่น่าขนลุกในภายหลังว่า โครงกระดูกที่เธอว่ายน้ำกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่นั้น เป็นโครงกระดูกมนุษย์ของจริงครับ ทำไมถึงใช้ของจริงคำตอบมันเรียบง่ายแบบทุนนิยมเลยครับ ทีมงานฝ่าย prop บอกว่าในยุค 80 การสั่งทำหุ่นโครงกระดูกยางให้สมจริง มันแพงกว่าการไปซื้อโครงกระดูกจริงจากบริษัทขายอุปกรณ์การแพทย์ ทีมงานก็เลยเลือกความประหยัดด้วยการเหมาโครงกระดูกอาจารย์ใหญ่มาเข้าฉาก โดยที่นักแสดงเองก็มารู้ความจริงทีหลัง เล่นเอาหลอนไปตามๆกัน คนส่วนใหญ่เลยเชื่อว่า การนำร่างของผู้เสียชีวิตมาใช้ถ่ายทำหนังผีเพื่อความบันเทิง โดยไม่มีการทำพิธีขอมา เป็นการลบหลู่คนตาย และนำมาซึ่งอาถรรพ์ที่กัดกินกองถ่ายนี้ ถึงแม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์ การเสียชีวิตของนักแสดงแต่ละท่านจะมีสาเหตุทางการแพทย์และคดีความที่ชัดเจน แต่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นถี่เกินไป ก็ทำให้ Poltergeist ยังคงครองแชมป์หนังที่มีตำนานเบื้องหลังน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดว่ายังไงครับ การใช้ของจริงในหนังผีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับนี้ไหม หรือเป็นแค่ความบังเอิญที่น่าเศร้า ลองคอมเมนต์คุยกันครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปเช็คของในห้องก่อนนะครับ ว่าไม่มีอะไรแปลกปลอม สวัสดีครับ